ผมว่าเป็นคนขี้อายนะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนขี้อายแต่ถ้าให้ให้ไปจีบผู้หญิงก่อนไม่กล้าจริงฮะ
อ่า
ถ้าคิดว่ารักผมจริง
แล้วเขามาจีบ
ทักมาเลยฮะ
เออ
วันนี้มาเปิดตัวภาพยนตร์
เออพูดถึงผลงานเนาะเรียกว่าเรื่องนี้ก็เห็นว่าถ่ายทำกันมาสักพักเลย
ใช่ครับก็ถ่ายมาเรื่องนี้ก็ สองปีที่แล้ว
อ่า
ใช่ครับผมก็เรื่องนี้ก็ได้รับบทเป็น ครูโชค
อ่า
ครับผมเป็นครู ฝึกสอนนะครับผมเป็นฝึกครูฝึกสอนแล้วก็ย้ายมาฝึกสอนในต่างจังหวัด
อ่า
ครับผมก็มาเจอเจอกับนักเรียนที่แบบว่า โรงเรียนนี้เขาไม่ค่อยถูกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็จะแยกกันแบบเป็นพรรคเป็นพวก ก็เลยปรึกษากับผอ.โรงเรียน ครับผมจะทำยังไงให้เด็ก เหล่านี้ที่เขาไม่ถูกกันอ่ะ ให้เขามีความรักใคร่แล้วก็มีความสามัคคีกัน เราก็
คือมันเป็นเส้นเรื่องของวิถีของอ่าเขาเรียกว่าต่างจังหวัดถูกไหมอ่า
ใช่ใช่ครับผมก็ พวกเราก็ได้ปรึกษากันว่าจะพาเด็กนักเรียนอ่ะ ไปเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไปทัศนศึกษาทัศนศึกษา
ศึกษาเออ
ใช่ครับแบบว่า แล้วก็จะเราก็จะวางแผนว่าให้เขาแบบ รักกันปองดองกัน
เราจะจบเรื่องกันแล้ว
อะไรประมาณเนี้ยเออ
เออก็คือเส้นเรื่องมันจะประมาณนี้แหละคือเหมือนเหมือนเป็นเส้นกลางให้เขาอ่าเขารักกันสองสองสองโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ส่วนเส้นเรื่องเดี๋ยวให้ไปตามกันข้างใน
ใช่ครับผม
เออ
ก็แล้วก็นั่นแหละครับระหว่างที่ไปแคมปิ้งกันนั่นนู่นนี่กันเนี่ยเราจะอธิบาย <laughs> ให้ทุกคนเข้าใจ
เนี่ย
ไง
spoil spoil จะหมดแล้วนะ
ครับผม
<laughs> เออ
ก็มันก็มีเหตุเหตุการณ์แบบหลายๆอย่างไงเกิดขึ้นกับเด็กๆนักเรียนครับผมก็ต้องไปติดตามกันนะจ๊ะ
อ่ากับเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องแบบ
ครับผม นั่นเห็นไหมเห็นไหม
บอก ชื่อเรื่องรู้แล้วจะให้เธอพูดแล้วก็ฝากเรื่องวันเข้าอะไรอย่างนี้เลย
ครับผม ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง แถวตรงแสบอีหลีนะครับผมเข้าโรงวันที่สามพฤศจิกายนนี้ครับ
อ่าโอเค
อ่ะช่วงนี้แซ็คดูงานเยอะมากเลยเนาะ
ช่วงนี้งานชุมมากเลย
ใช่ครับผมก็จันทร์อังคารพุธ จันทร์อังคารพุธผมก็ ถ่ายละครครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ทัวร์คอนเสิร์ต ก็กลับมาก็อย่างนี้ทุกวันครับ ประมาณเกือบเกือบ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งคอนเสิร์ตตอนนี้ครับผม
เรียกว่าตอนนี้คือกลับมาคือเรียกว่าอ่าประเทศเราอะมันเริ่มกลับมาเปิดทุกอย่างมันเริ่มปกติแล้ว
ครับ
คิวแน่นหรือยังสำหรับเรา
ถามว่าคิวแน่นไหมมันก็ ยังไม่ เต็มร้อยสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ได้สักประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พวก on tour คอนเสิร์ตพวกอะไรเงี้ยตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมหรือยังสำหรับเรา
แต่ไปถึงปีหน้า
ก็สำหรับงานอีเวนต์นะครับตอนนี้ถ้าถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอีเวนต์ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคอนเสิร์ตต่างจังหวัดหรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็มันจัดไม่ได้นะครับผมก็ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดด้วยครับผม
แต่ก็
คิวไปถึงปีหน้าหรือยัง
น่าจะถึงครับ ครับผม
ก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่านี่ลอยกระทงก็ โอ้โหตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ไปเลยฮะครับผม
แซกแบบทำงานหนักดูแลสุขภาพไงบ้าง
เออ เออ
ครับผม
หลายหลายคน <laughs> จริงๆเราเป็นศิลปินอะหลายคนมันมีปัญหาเรื่องเรื่องเสียงเรื่องสุขภาพอยู่แล้วแหละด้วยสภาพหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าศิลปินที่สำคัญเลยคือ รักษากล่องเสียงนะครับผม ถ้าถามว่าผมรักษายังไงนะฮะ โอ้โหน้อยมากพี่เพราะว่าผมก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสามสิบเอ็ดวันผมทำงานสี่สิบหกวันอย่างเงี้ย
เออบวกเพิ่มเป็นยังไง <laughs>
เยอะเกิ
ใช่ฮะ
น
เออ
บางวันบางวันเราต้องวิ่งสองงานหรือ
อ่า
สามที่อย่างเงี้ยครับผม เอาคือเอาอย่างนี้ถ้ามีเวลาพักผ่อนคือคือนอนอย่างเดียว
เอาจริงคิวฮอตกว่าพระเอกนะ
ก็โอ้โหเพราะว่ามันก็ทบมาจากโควิดเนี่ยฮะ
ใช่วิ่งอย่างเงี้ย อ่า
ครับผมคือแล้วถ้าเรามีเวลาหรือคือเรานอนไม่กินน้ำเย็นครับกินน้ำอุณหภูมิปกติครับผมอันไหนที่หลีกหลีกเลี่ยงได้เราก็จะหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะอากาศเย็น แอร์อย่างเงี้ยครับอยู่ที่บ้านเปิดแอร์ ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง
จะนอนแล้วปิด
ปิด ปิดแล้วก็เปิดพัดลม
อ่าแล้วก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
หางานเยอะอย่างนี้หัวใจเป็นไงบ้าง
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็ยังปกติครับพี่
อ่า
ครับ
เปิดตัวยัง
จะเปิดตัวหรือยัง
ถ้ามีถ้าถ้ามีเนี่ยผมเปิดตัวเลยฮะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้
ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีก็
คนคุยล่ะ
คนคุยก็ยังไม่มีฮะคือผมคือผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีนะฮะสำหรับเรื่องที่ว่าเออต้องมีคนเข้าหาเยอะแน่นอนเลยอะไรวะเนี่ย เออเนี่ยมันไม่มีตอนเนี้ยใช่ครับ ก็ ผมว่าเป็นคนขี้อายนะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนขี้อายแต่ถ้าให้ให้ไปจีบผู้หญิงก่อนไม่กล้าจริงฮะ
อ่า
ถ้าคิดว่ารักผมจริง
แล้วเขามาจีบ
ทักมาเลยฮะ
โอ
เออแต่เราก็มีคารมไงเรามีคารมเป็นต่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ช่วยมั่งเลยเหรอ
ครับผมผ้มพร้อมเปิดใจ มันอยู่ตอนหน้ากล้องเฉยๆฮะ ต้องไปอยู่ที่บ้านฮะ ผมไม่ค่อยพูดเลยครับ
เออ
จริงๆมีสาวๆทักมาบ้างไหมอินวง inbox หรือไม่ได้ดูเลย
ช่วงแต่ก่อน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 หน้าโควิดมีฮะ
อ่า
ครับผมแต่ก็ไม่ได้คุยเพราะว่า ก็กลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย
เออพวกแก๊งๆกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราล่ะโอ้โหแต่ละคนก็เฟี้ยวๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำมีแบบอะไรบอกบอกกันบ้างไหม
เพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆเอาจริงๆแล้วก็ เขาก็อยากให้เขาก็อยากเห็นผมมีนะ อย่างพวก พี่ไออย่างอย่างกล้องอย่างพี่ลำเพลินอะไรพวกเนี้ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยมีแฟนยังวะ
อ่า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวกูพาไปรู้จักหรอกอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แสดงว่าพี่พี่หาให้เหรอจะหาให้
เขาก็ ถ้าหาก็ขอให้หาให้ดีๆให้มันชัวร์ไปเลยดีกว่าครับครับผม
เออ
ยินดีถ้าเพื่อนจะหาให้ครับ
อ่าแต่ตอนยืนยันว่าตอนนี้ก็คือยังโสดสนิทเนาะ
ครับ ครับผม
ยังขอทำงานก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
จริงๆเพราะข่าวเก่าๆหรือเปล่าแซกทำให้แบบว่าไม่กล้าไปเออไม่กล้าเข้ามาแล้วเราก็ไม่กล้าออกไปจีบใครด้วย
คนไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ถึงว่า มันไม่ถึงว่ากับกลัวหรือว่าเขาเรียกว่าเข็ด
อืม
แหยงขยงอะไรประมาณเนี้ยแต่ ผมว่ามันยังไม่เจอคนแบบว่าที่ใช่มากกว่าครับพี่ ถ้า เจอคนที่ไม่ใช่แล้วก็มาแบบ เล่นๆกันอย่างเงี้ยผมก็กลัวมันแบบว่า จะมีปัญหากันอีกอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือถ้ามีรอบเนี้ยคือขอมั่นใจเลย
ใช่เอาคนที่แบบใช่แล้วก็ชัวร์เลยดีกว่าครับ ครับผม